สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปากู้คนมาผ่อวิธีก๋านเยียะกิ๋นในป่าของปี้น้องกะเหรี่ยง ในอำเภออมก๋อย จังหวัดเจียงใหม่นะครับ และเมนูตี้เฮาจะเยียะกิ๋นในวันนี้ก็มีอยู่สองเมนูตวยกั๋น นึ่งในนั้นก็คือต้าจื้อที เมนูในความทรงจ๋ำของใผหลายคน ซึ่งเมนูนี้จะเกี่ยวข้องกับป๋าในลำห้วย เพราะฉะนั้นผมก็จะปากู้คนมาผ่อวิธีก๋านเซาะป๋ากั๋นก่อนเลยนะครับ วันนี้เฮามากั๋นห้าคน แต่ละคนก็จะมีวิธีก๋านเซาะป๋าในแบบตี้ตั๋วเก่าถนัด และวิธีตี้ฮับชมกั๋นอยู่ต๋อนนี้เปิ้นฮ้องว่าก๋านดำป๋าครับ
ว้าว
ระหว่างตี้ผมกับน้องแหมคนก่ำลังดำป๋าอยู่นั้น มืองาก็ขอโชว์ฝีมือก๋านงมป๋า และก็ได้ป๋าตวยนะครับ ส่วนพาร์ตี้คนนี้ก็ตอดแหเก่งแต๊ๆ เลยครับ ผ่อลีลาก๋านตอดแหแล้วผมก็เลยขอลองตอดผ่อเหียกำ ตอดไปได้สักกำก็บ่ไหวแล้วครับ เพราะว่าแหมันหนักเกิน เปลี่ยนไปดำป๋าเหมือนเก่าดีกว่าครับ ส่วนน้องสาวคนนี้ก็ซ่อนกุ้งเก่งแต๊ๆ ครับ ผ่านไปได้เกิ่งตอนได้กุ้งตั๋วใหญ่ๆ ตึงสามตั๋วก่อน มาครับ ได้เวลากิ๋นข้าวตอน มืองากับน้องสาวก็จ้วยกั๋นเอาป๋าตี้ได้มาล้างน้ำทำความสะอาดกั๋นก่อนเลยครับ จากนั้นก็มาจ้วยกั๋นดังไฟ ส่วนพาร์ตี้ก็ไปฟันไม้ซางมาแป๋งหม้อเยียะกิ๋น อันนี้ก็จะเป๋นวิธีก๋านแบบดั้งเดิมของปวากะยอเลยนะครับ วันนี้พาร์ตี้บอกว่าขอโชว์ฝีมือก๋านเยียะกิ๋นแบบดั้งเดิม โดยเมนูแรกตี้พาร์ตี้จะเยียะกิ๋นในวันนี้เปิ้นฮ้องว่า หลูอ้อยะโพนะครับ ก๋านหลูอ้อยะโพก็คือก๋านเอาป๋าไปปรุงสุกในกระบอกไม้ซาง ใส่ป๋าแล้วก็ใส่เครื่องปรุงได้ต๋ามชอบเลยครับ พอสุกแล้วมืองาก็ยกลงถอกใส่จานตี้แป๋งจากไม้ซาง เสร็จแล้วก็เอาใบไม้มาปิดฝาพักไว้ครับ จากนั้นก็มาต่อกั๋นด้วยเมนูตี้มีจื้อว่าต้าจื้อที หรือตี้คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าแก๋งเย็น เมนูนี้พาร์ตี้บอกว่าสามารถเยียะได้ง่ายๆ แค่ใส่เกลือ หอมแดง พริกแห้ง หอมป้อม และก็ตี้ขาดบ่ได้ก็คือหน่วยบ่ากอกป่า จากนั้นก็ตามด้วยโกลโปละ หรือตี้เฮาฮู้จักกั๋นในจื้อต๋องหอม เสร็จแล้วก็แกะป๋าย่างใส่เข้าไปเลยครับ เตียวๆ หื้อเข้ากั๋น เต้าอี้ก็สามารถกิ๋นได้ละครับ
เหมาะแต๊ๆ ละ
แก๋งเย็นถือเป๋นเมนูตี้ทำได้ง่ายๆ โดยบ่ต้องผ่านความฮ้อนใดๆ และถึงแม้ว่าแก๋งเย็นจะสามารถทำได้อย่างง่ายดาย แต่ผมก็เจื้อว่าแก๋งเย็นจะเป๋นเมนูในความทรงจ๋ำของใผหลายๆ คนอย่างแน่นอนครับ